มีการแย่งกันพูดเมื่อกี้ด้วยนะคะ ติดตามผลงานของสองท่านได้นะครับทางช่องเจ็ดสีเดี๋ยวก็จะมีอีกหลายเรื่องเป็นของน้องแจมเพียบเลยนะครับ น้องแจมที่ตกเป็นนะครับแล้วก็จับการ
ต่อไป เขาเชื่อเฉือนกันเอง
โอ้ยข้างนอก
เป็นพี่น้องที่เชื่อเฉือนกันเอง
เขาบอกว่าโหดที่หล่อแล้วนะ
ค่ะ
พี่ก็โหดนะ
จริงๆโหแล้วอะไรอะไร อย่าเล่นเลยนะคะต้อนรับนะคะสวัสดีค่ะ พูดของเรา
เดอะสตาร์ยังไม่หมดความเลยนะอันนี้แค่สองท่านแรกก่อนนะครับสองท่านแรกคือทีมนะครับการกับค่ายเดี๋ยวอีกนะ
เดี๋ยวเร่งนิดนึงนะคะ มาเลยค่ะ
เชิญเลยครับการนี่เลยครับ
ตรงกลางนะคะ
จริงๆเราต้องบอกพี่สื่อมวลชนของเราเนี่ยมาปีหน้า
ได้มาเลยค่ะ
เอาเราไม่บัฟพี่เขาหน่อยเหรอฮะ โอ้ การคาดหวังแค่ไหน
พี่ก็ให้น้องได้
โอ้โหการคาดหวังแค่ไหนคว้ารางวัลคืนนี้ไปครับ
ไม่ได้คาดหวังครับจริงๆแล้ว
วันนี้
เขาชมที่ให้ตั้งแต่ได้เข้าชิงปีที่3
ครับ
ครับผมแล้วก็เป็นรางวัลที่4นี้แหละ
ค่ะ
ก็ดีใจมากแล้ว
ก็ไม่ได้อะไรมากพี่ว่าเขาชิงรางวัลที่3เป็นสอง
ไม่อะไรมากไม่อะไรมากเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับไปลุ้นกันในงาน
รอเล่นนะ
ขอบคุณมากนะครับให้พี่สื่อมวลชนสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
กระแตข้างหลังนี้ จะบอกว่าเป็นศิลปิน
เดี๋ยวนับหนึ่งสองสามแล้วใครก็ลงสามพร้อมกันเลยไหม
ผู้เลอค่ามากนะฮะ
เรียบร้อยนะคะ เชิญเลยค่ะ ด้านในมีพี่ๆรอสัมภาษณ์อยู่นะคะ
นะครับเดี๋ยว
โชคดีนะคะ
เราถ่ายกัน ยังไม่หมดเราถ่ายกันอีกนะฮะเดี๋ยวให้ศิลปินเดินก่อนเนาะขอบคุณนะครับขอต้อนรับพี่นกสินใจ
เชิญเลยค่ะ เชิญเลย เล่นเข้าชิงเล่นละครก็เข้าชิงไม่ต้องค่ะ
ครับ
ร้องเพลงด้วยนะคะ
อุ้ยตายแล้วน้องๆฟังไว้นะคะ AF The Star
พี่นกเข้าชิงสาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากละครเรื่องอีสาละครเรื่องนี้ยากนะฮะสำหรับตัวของพี่นกเองครับ
ใช่ค่ะ
ก็ยาก ค่ะเพราะว่าจะค่อนข้างที่จะมีรายละเอียด เริ่มตั้งแต่ สาวลูกไปจนแม่แก่
ครับ ครับ
ค่ะ
ลุกนะ
และ หนังที่เทียบกับภาพยนตร์นะคะอันนั้นก็มีลูกแต่เป็นลูกเอามา
อันนั้นก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งค่ะเพราะว่าเวลาทำงานสาวสองร้อยเนี่ยรายละเอียดเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็งานก็ไม่เคยทำงานง่ายๆอะค่ะส่วนใหญ่ก็งานยากทั้งนั้น
นี่แหละค่ะวิถีซุปตาจริงวันนี้เชียร์พี่นกด้วยกับสองรางวัลนะคะขอบคุณค่ะ
เชียร์ด้วยนะครับพี่นกนะครับขอให้โชคดีนะครับขอบคุณนะครั
พี่บอมคะมาใจเย็นๆก่อนนะคะพี่บอมคะ พี่บอม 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 พี่บอมตรงนี้ได้ค่ะตรงนี้ได้พี่บอมเข้าชิงด้วยนะคะ
เราจะขอความร่วมมือนิดนึงนะครับ
เป็นจาก แรงเชียร์แรงใจของแฟนๆละครนะครับ ขอบคุณ สมาคมไทยอวอร์ดด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ดิวนะคะ วันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้างคะ
วันนี้ก็ได้
เข้าชิงค่ะ
ก็ ตื่นเต้นดีค่ะ
เพราะว่ารายชื่อที่ชิงกับดิวเนี่ยไม่ธรรมดาทั้งนั้นเลยนะเป็นไงบ้างคะ
ค่ะก็
พอเห็นรายชื่อออกมาปุ๊บ
เป็นปีที่สองนะคะที่ได้มาเข้าชิงแล้วก็จริงๆมาร่วมงานมาร่วมตื่นเต้นไปด้วยดีกว่าเพราะว่าทุกท่านนี่เก่งทั้งนั้นเลย
แค่มีชื่อเราเข้าชิงก็สุดยอดฝีมือแล้วนะฮะแล้วก็แฟนก็รอดูกันว่าทั้งคู่นี้จะได้มาร่วมงานหรือเปล่าเชื่อว่ามีแน่นอน
ก็ดีใจมากแล้วค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ไปพอนะครับวันนี้ขอโชคดีนะครับขอบคุณนะครับ
ขอให้คู่คว้ารางวัลกลับบ้านไปนะคะ พี่ๆค่ะหนูขอ ร่วมรับเลยนะคะ คนละสองสามแช่ก็ปล่อยเลยเนาะ
ก็มีรายชื่อกับคือแบบดีใจมากๆแล้ว
สองสามแช่แล้วปล่อยเดี๋ยวไปเจอกันด้านหลังได้อีกค่ะมี backdrop ด้านหลังอีกนะคะ
แฟนทุกคนด้วยที่แบบว่าได้รางวัลนะก็
เอาละค่ะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมิวคุณตามค่ะ เข้าชิงทั้งคู่เลยทีนี้
ถ้าใครอยากดูดวงนี่ต้องมาท่านนี้เลยนะฮะ
พี่แจ๊คค่ะถ่ายภาพเลยนะพี่เนาะเดี๋ยวเราเมาส์กันเพราะว่ามีศิลปินดารารอเยอะเลย
แจ็คโค้เบาๆนะโค้เบาๆนะครับ
พี่แจ๊คเปลี่ยนไปปะเนี่ย พี่แจ๊คมีอะไรเปลี่ยนไปปะเนี่ย ขอบคุณค่ะพี่แจ๊คเดี๋ยวเจอกันที่เชิญนะ
เขาเรียกว่า
ด้านหลังมีสื่อมวลชนรออยู่
ผู้แต่ผู้ต่อที่เนี่ย
นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะต้องขอโทษด้วยมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนิดนึง
จริงๆอยากคุยนานๆกว่านี้นะ
เพราะว่าศิลปินรอเยอะมาลุ้นรับกันด้วยตุ๊กแกรักแซ่บมากเป็นไงบ้างครับตื่นเต้นไหมวันนี้ลุ้นรางวัล อยากทราบนิดนึงสิใช่ไหม
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยฮะนำทีมโดยพี่ไก่วรายุทธนะครับพี่โอ๊ตวรวุฒิจากมารีเธอระบำพี่ไก่
ให้พี่ไก่พูดถึงพี่โอ๊ตดีกว่า
ว่า
ว่ามีวันนี้เที่ยวเข็นกำกับจนเข้าชิงเลยอะพี่ไก่
เอางี้ก่อน พี่ไก่เชื่อมั่นแค่ไหนว่าพี่โอ๊ตจะคว้ารางวัลกลับไปคืนนี้ฮะ
เชื่อหรือไม่เชื่อก็ต้องดูคืนนี้นะครับ
ครับ
ว่าจะคว้ารางวัลหรือเปล่าเรา
ขอบคุณค่ะ
เชิญพี่ตู่ภพธรเลยนะครับ
เชิญเลยค่ะเดี๋ยวด้านนี้มีพี่ๆรอสัมภาษณ์อยู่
มาคนเดียวนะพี่ตู่
พี่ตู่บอกว่ากลัวพิธีกรหญิงมาก สวัสดีค่ะพี่ตู่ภพธรของเราค่ะเป็นไงบ้างคะเป็นเจ้าบ่าวแล้ว
ตรงนี้
ครับผม
happy ไหมครับพี่
happy ดีครับ
ชีวิตหลังแต่งงาน
ใช่ครับใช่ก็
หนูว่าสาวๆทั่วประเทศเนี่ยถามว่ามีความสุขมากไหมอย่างเงี้ย
<laughs>
ไม่ใช่เราเล่น
เชิงประชดนิดนึง
เราเล่นเราเล่น
ดีครับดีครับตอนนี้ก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมอยู่มีอีกพิธีหนึ่งที่ยังต้องจัดกันช่วงปลายปีครับ
จ้ะ
แต่สาวๆค่อนประเทศเลยนะฮะ
ครับผมไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
พี่เคก็อกหักแล้วใช่ไหมคะ
อ่า
อ่ะวันนี้พูดถึงในฐานะที่มาเข้าชิงสิจ้าเพราะว่าไปเล่นหนังเรื่องแรกเขาก็ได้เข้าชิงรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม
จาก I Five Thank you Love You
ใช่
ตอนเล่นเนี่ยตอนเล่
เข้าชิงด้วยอ่ะเรื่องแรกอ่ะ
นคาดหวังไหมคะว่าบทนี้มันจะส่งให้เรามาถึงขนาดนี้
ไม่ครับไม่คิดเลยครับมันเป็นหนังตลกนะฮะแล้วก็
ไปตรงนั้นด้วยกันนะคะ เชิญเลยค่ะน้ำตาลเชิญตรงกลางเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวยมากตัดผมหน้าม้ามาใหม่ใช่ไหม เอาซะพี่
นี่สาวเกาหลี
แอบงงนิดนึงใช่ด้วยนะคะ
น้ำตาลเข้าชิงรางวัลในคืนนี้ด้วยนะครับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม
ใช่ค่ะอ่ะ ใช่ค่ะ
จากดาวเคียงเดือนนะครับแต่มีคนชมมากนะฮะกับบทบาทในละครเรื่องนี้เล่นได้แบบว่าเข้าถึงบทบาทแล้วก็สมบทบาท
ดาวเพลง อ่ะพี่เค้กหนูจะให้พี่เค้กไปชมน้องด้านหลังส่วนตัวแต่ตอนนี้ขอให้พี่ๆถ่ายภาพน้องก่อนค่ะเพราะว่าเราจะเตรียมตั้งขบวนเพื่อเข้าสู่งานของเราแล้วก็จะเปิดเวทีอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 12 นั่นเองค่ะ เตรียมตัวกันให้ดีนะคะปีนี้อย่างที่บอกค่ะรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่เข้าชิงกันแบบ เดี๋ยวเชิญเลยนะคะเดี๋ยวเชิญดาราตั้งขบวนด้านในเลยเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เชิญเลยนะคะ
คู่นี้เลย
ด้วย
เต้ยตรี
สวัสดีค่ะ
ขอมาสู่มหานครลูกเพ
พี่เคสคะ น้องหน้าคล้ายกันนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่หน้าคล้ายกันมากๆขนาดนี้นะคะ
ทางนี้เลยครับทางนี้เลยครับ
ขอตรงกลางค่ะเต้ยสวัสดีค่ะเดี๋ยวถ่ายภาพเลยลูก
ถ่ายภาพนะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวลุ้นกับน้องเต้ยคืนนี้นะครับกับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมนะครับคุณไทม์ไลน์นะครับมาลุ้นรางวัลกับเขาด้วยนะฮะ
และอีกคนที่พี่เค้กรอมานานน้องแจ็คกิติศักดิ์ ถ่ายภาพเลยครับเข้าชิงทั้งคู่เลยนะคะ
น้องแจ็คที่แล้วก็ได้มาด้วย
มาดูซิว่าจะได้เป็นคมชัดลึกอวอร์ด2สมัยหรือเปล่านะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเตรียมตัวตั้งแถวแล้วนะคะเพราะว่าจะมีการถ่ายทอดสด เชิญเลย
แบ่งๆกันนะฮะพี่ๆสื่อมวลชนเดี๋ยวเราจะ ดาราข้างหลังยังมีอีกเพียบเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะไม่ได้ถ่ายกันนะเกิด
ใช่
รอกันเร็วปุ๊บเนี่ย
ต้องพอก่อนพี่คะพักก่อนค่ะเชิญเลยเดินเลยลูกเดินเลยเดินเลยเลยเดินเลยเดินเลยนะคะ อีกหนึ่งนักแสดงที่เข้าชิงเช่นเดียวกันนะคะทั้งสอง เลยเชิญค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ปูครับ
สวัสดีพี่ต่ายด้วยนะคะเชิญถ่ายภาพเลยค่ะนี่ก็คือผู้ที่เข้าชิงรางวัลคมชัดลึก
สวัสดีคุณต่ายด้วยนะครับ
แสดงละครด้วยนะคะ
พี่ปูนี่เขาชิงสมทบหญิงยอดเยี่ยมนะครับจากละครกุหลาบเป็นไฟนะครับ
พี่ต่ายเข้าชิงจากละครอติวายุนะคะสมทบชายยอดเยี่ยมค่ะ
คืนนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับทั้งสองท่านเลยนะครับ
เชิญเลยค่ะ ระวังนะเดี๋ยวหล่นตรงนี้พี่เค้กเก็บเลยนะคะ ต้องหมุนมือหล่นนะพี่เค้กคะเป็นเพศด้วยนะคะ
ไม่ได้เก็บมา แล้วใส่เอง
เดี๋ยวเชิญไปต่อกลางเลยนะคะ
เชิญน้องไนกี้ครับ
มาคนเดียวที่ไหนล่ะน้องก็มาสองคนนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไนกี้ควงโบมาแต่จริงๆแล้วเป็นโบควงผิดคนนะฮะ ไนกี้ครับ Lady go Lady go
เชิญ เลยค่ะตรงกลางเลยนะ
Lady go ให้ผมไปให้ผมอยู่ดี
มา ฟังคุณพี่เสื้อชุดดำเท่านั้น
เชิญเลยครับเชิญเลยครับสวัสดีไนกี้สวัสดีโบนะครับ
แล้วชีวิตจะดี มาเลยค่ะ ตรงกลางเลยนะคะ
จริงโบไม่ควงโบนะ
หรอคนนั้นไม่อยู่อะดิ
คนนี้เขาต่างประเทศ
อ๋อ พี่บอยเหรอพี่บอยเป็นคนเกลียดเหรอ
พี่บอย
เราเล่นของสูงเกินไปอ่ะถ่ายภาพ
เอ๊ะพี่บอยเป็นเกียรติมาเอามานี่ครับ
ถ่ายภาพค่ะ เน้นย้ำอีกทีนะคะเพราะว่าเราจะเริ่มทำการถ่ายทอดสดตอนทุ่มครึ่ง
ใช่ครับ
ทำให้เราไม่สามารถพูดคุยกับนักแสดงได้ทั้งหมดนะคะตอนนี้พี่ๆเร่งมือช่วยกันถ่ายภาพแล้วก็ปล่อยนักแสดงเข้าไปตั้งแถวแล้วนะคะ
แล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดพี่ๆสื่อมวลชนท่านไหนยังไม่ได้สัมภาษณ์นะฮะเดี๋ยวรอนักแสดงออกมาเดี๋ยวเราสัมภาษณ์อีกรอบนึงก็ได้รวมถึงได้ถ่ายภาพอีกรอบนึงนะครับ ขอบคุณนะครับ
เชิญค่ะต้อนรับนะคะนักแสดงและผู้กำกับจากภวังค์รักนะคะพี่ดีชาตกินฟูนะคะแล้วก็สายป่านด้วยค่ะรวมถึงทีมงานด้วยเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ถ่ายภาพเลยนะคะ
โอ้โหแค่คือภวังค์รักนี่เขาชิงหลากหลายสาขามากนะ
แล้วป่านสายป่านก็รับรางวัลไปแล้วหลายเวที
ใช่ป่านก็ชิงด้วยนะ
เข้างานเข้างาน
นี่สองดาราจากช่อง7 สีนะครับ
ขอบคุณนะคะที่มาเชิญข้างในเลยงานเริ่มแล้วค่ะเชิญเลยค่ะ
พี่ถ่ายภาพเลยครับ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 เชิญครับเข้ามา
เชิญเลยค่ะ มีเซอร์ไพรส์อีกไหมคะเข้างานเลยค่ะขอเชิญเข้างานเลยค่ะครั้งสุดท้ายนะคะศิลปินดาราเข้างานเลยนะคะ ไป
เดี๋ยวเข้าไปพร้อมกันนะ
เราต้องพาเขาเข้าไปแล้วเนี่ย
ต้องมาแล้วน้องเข้าไปแล้ว
ไปขอโทษทีนะคะพี่ๆเดี๋ยวไปถ่ายข้างในกันต่อนะคะเดี๋ยวมี
มาเดี๋ยว
backdrop ด้านในศิลปินดาราเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
อ๋อ เชิญเลยนะครับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับขอความร่วมมือให้น้องๆนะครับ
เชิญเลยค่ะงานเริ่มแล้วนะคะ โอ้ รถติดอยู่นี้เยอะเลย
เชิญเลยนะคร เชิญเลยนะครับ
เป็นเพราะว่าจริงๆอ่ะ
เน้นย้ำเป็นรอบที่ 185 นะคะ งานข้างในเริ่มแล้วนะคะ
ขอความร่วมมือพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านขอให้ศิลปินดาราเข้าไปข้างในงานก่อนนะครับเดี๋ยวตามมาสัมภาษณ์ตอนงานเริ่มอีกรอบนึงนะครับ เชิญน้องก้าวนะฮะน้องก้าว น้องออมด้วยนะฮะ
เฉียดครับ แต่ว่ายังไม่ได้ปิ๊งปังกัน
สายป่านด้วยนะครับ
เป็นเพื่อนกับเขาอยู่ ก็เป็นห่วงเขาเฉย นั่นแหละทุกอย่างแหละ
เชิญเข้างานเลยค่ะ
ขอเชิญนะครับจะมาร่วมงานข้างในเลยนะครับ
ทราบ เพราะว่าเขาบอก
เชิญน้องไม้น้องโบน้องแพทน้องแฟงนะครับ
ตอนนี้เริ่มเอ่ยชื่อแล้วนะคะ
ชื่อแล้วนะครับตอนนี้เริ่มเอ่ยชื่อแล้วนะฮะ
รบกวนจริงๆนะคะเพราะงานเริ่มแล้วค่ะงานเริ่มแล้วนะคะ วันนี้เรามายินดีกับคมชัดลึกมาลุ้นด้วยกันนะคะก็เข้าไปร่วมลุ้นด้วยกันนะคะ
ครับผม อยากให้กล้องจับตามอง เคย ดาราเยอะมาก
ถามเดียวเนาะ เชิญน้องแยมนะฮะ ถามเดียวเนาะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ อุ้ยไม่ดีเยอะครับ ไม่ดีครับ ที่เหวี่ยง ขา อะไรเงี้ย ไม่ได้บอก เขาดีมาก ผมเห็นแค่ใบหู
เชิญกลางเลยนะครับ
แขน จำได้เพราะผมก็เลยแบบ ไม่มีเลยครับ ไม่มีถามว่าถามแบบ ปิดเพลงไหมไม่ปิดนะฮะถ้าเปิดก็คือว่าผลงานใครก็ ว่า ไม่มีจริง ไม่ใช่เราก็ มันเรียนรู้กันมาเยอะครับก็เลยมองชีวิต ตลก อะไรเงี้ย
วันนี้ได้ขอบคุณที่ มีรางวัลนี้เกิดขึ้นมาทำให้เป็นเหมือนเป็นอีก เคมีที่สำคัญที่ทำให้เราได้สามารถที่จะมีพลังแล้วก็ ร้องเพลงทำดนตรีที่เรารักต่อไปได้ ในฐานะศิลปินกลุ่มได้อีกต่อไปเรื่อยๆขอบคุณคมชัดลึกขอบคุณแฟนๆบอดี้สแลมทุกคนขอบคุณมากครับผม
บอดี้สแลมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเขาแล้วกันนะคะ ผลงานดีๆทั้งนั้นเลยที่ออกมานะคะ เชื่อว่าแฟนๆเนี่ยให้กำลังใจกันเยอะมากจริง
ใช่สาขาศิลปินกลุ่มยอดเยี่ยมนะฮะ
ๆ ใช่แล้วค่ะ ต่อไปนะคะรางวัลคมชัดลึก
รางวัลอัลบั้มยอดเยี่ยม มีผลงานที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้
อยู่ต่อเลยได้ไหม
อัลบั้ม Lucky ศิลปินสิงโตนำโชค
เพราะแต่ละคนก็เนาะโชว์ฝีมือการแสดงได้อย่างสุดยอดจริงๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะทุกท่านนี่ความสามารถสุดยอดนะคะ
แต่หนึ่งเดียวเท่านั้นครับที่จะได้ไปนะครับ สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 12 ประเภทละครโทรทัศน์สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมได้แก่ สินใจเพลง พรายกระซิบทำบุญมาดีมากครับเยี่ยม
และมี คุณเทพชัยหยองครับ ผมขอความกรุณาอีกนิดเดียว ผมขอบอกน้องกันว่า น้องกัน ไม่สมควรที่จะได้รับรางวัลนี้ครับ เพราะน้องกัน ได้รับตำแหน่งนี้มา3 ปี แล้วปีนี้เป็นปีที่ 4 เพราะฉะนั้นทางคมชัดลึก มอบรางวัลพิเศษยิ่งกว่านั้นคือรางวัลยอดนิยมขวัญใจมหาชนฝ่ายชายให้น้องกันครับ สุดยอดของ นักร้องชายนะครับขวัญใจมหาชนฝ่ายชายของเรานี่ต้องเปลี่ยนมาเป็นรางวัลนี้ น้องกันครับอย่าพึ่งครับปล่อยรางวัลนั้นก่อนครับ ผมยังพูดไม่หมดอีกครับ ว่า คนที่เคยได้รับรางวัลนี้ แบบนี้นะครับที่ได้รับรางวัลต่อเนื่องถึง4 ปีซ้อนนะครับ รางวัลนี้เคยเป็นของคุณรุตสุภรุตเตชะนนท์มาก่อน แต่ครั้งนี้ น้องกันคือรางวัลยอดนิยมขวัญใจมหาชนฝ่ายชายรับไปเลยครับ เชิญกล่าว
ครับผม ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณคมชัดลึกนะครับที่ ให้รางวัลนี้กับผมเป็นปีที่4นะครับผมแล้วก็เป็นรางวัลที่ต้องบอกว่า มันมีค่ากับผมมากๆนะครับ3 ปีที่ผ่านไปก็เป็นรางวัลที่ผมรู้สึกว่า มันคือกำลังใจในการทำงานของผมมากๆนะครับผมเป็นกำลังใจที่ ทำให้ผมรู้สึกว่า เรามีแรงจะทำงานเพื่อใครนะครับผมแล้วก็ ผมโชคดีที่ว่าผมมีครอบครัวที่ดีครับ ผมมีกำลังใจที่ดีจากครอบครัว ผมมีคุณครูที่ดีนะครับที่คอยสั่งสอนผมคอยแนะนำผมคอยตักเตือนผม ผมมีโอกาสที่ดีจาก ผู้ใหญ่หลายคนที่ให้โอกาสผมขอบคุณพี่บอยทะกลเกียรติครับผมขอบคุณ Exact และ Stereo ที่ให้โอกาสหลายอย่างกับผมได้พิสูจน์ตัวเองนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ดูแลผมที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ในการทำงานทุกวันผมมีความปลอดภัยผมมีความอบอุ่นในการทำงาน นะครับ เยอะแยะมากมายครับขอบคุณเพลงทุกเพลงที่ทำให้ผมได้ร้องออกมาให้ทุกคนได้มีความสุขกันนะครับผมและที่สำคัญครับขอบคุณเป็นแฟนคลับของผมทุกคนนะครับที่ อยู่เคียงข้างผมมาตลอด 5 ปีที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็ช่วยกันโหวตให้ผมได้รางวัลนี้ขอบคุณมากครับผม
สุดยอดครับ ขอบคุณน้องกันมาก แหม รางวัลนี้บอกได้เลยว่ามาจากประชาชนทั่วประเทศจริงๆครับ กรีดจนถึงในที่นั่งเลยนะ